สวัสดีค่ะทุกคนเหนือนะคะ ก็วันนี้นะคะทุกคนเรานะคะจะมาทำกับข้าวนั่นเองนะคะทุกคนก็จะรู้สึกว่าทำไมมันแปลกตาไปนะคะ ก็เราตอนนี้นะคะเหนืออยู่ที่หลังบ้านของเหนือนั่นเองนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเหนือเข้าครัวนั่นเองค่ะ ก็วันนี้นะคะเหนือเข้าครัวใน EP แรกนะคะ เราจะมาทำกับข้าวกินกันเย็นนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเย็นนี้กินอะไรนะคะ แล้วก็ทำกับข้าวอะไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเคนะคะ คนดูตอนนี้นะคะ ก็เซตกล้องเซตอะไรได้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ คนดูก็โอเคนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำตำแตงนี่ตำแตง yes นะมาเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าก็สับสับสับเลยก็สับสับ สับไปเดี๋ยวก็สับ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  เจาะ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  คือสับอย่างนี้นะคะ เห็นไหมในกล้องเห็นเนาะ เห็นเนาะ โอเคนะคะเห็นอยู่นะคะ โอ้ แบบนี้นะคะคนดูเราจะทำตำแตงนะคะ มีตำแตงมีหอยแมงภู่แล้วก็ทอดปลานะคะวันนี้ กับข้าววันนี้ของเรานะคะ นี่ อันนี้ทุกคนก็ไม่ต้อง อันนั้นแล้วนะคะ คือล้างมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สับสับเฉาะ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  ทำก็ระวังมือด้วยนะคะคนดู มันสับบาดมือแบบเชาะเชาะเชาะอย่างนี้เลยนะคะ บาดมือเด้อสัว ทุกคนก็ไม่ต้องเอาอะไรกับคลิปแรกมากนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะคะเป็นเหนือเข้าครัว EP 1 นะ EP ต่อไปก็น่าจะพัฒนาแล้วก็ พัฒนาไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ทุกคนไม่ต้องอะไรมากมันเป็นคลิปแรกนั่นเองนะคะ เนาะ คลิปแรกก็ใสๆคลิปแรก
คลิปแรกก็บ่ต้องเอาอี
ยังมาก โอเคนะคะคนดู ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตไปสับให้เสร็จก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวก็มาดูกันค่ะว่าขั้นตอนต่อไปจะทำอะไรนะคะในเหนือเข้าครัวนะคะไปดูกันเลยค่ะ
ชูรสมาใกล้ๆน้ำตาลมาใกล้ๆให้มันเห็นเครื่องปรุงด้วย
ชูรส
ตำให้แหลกๆนะ
แหลกแล้ว
น้ำตาลชูรส ไหน อีกนิดนึง เออ แกน้ำตาลใส่ 3 ช้อน
บักนาวล่ะ พ่อแหนบอกให้เจอกับพ่อแหนพ่อแหน ปิ๊ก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  ทำไมสถานที่แบบทุย ทำไมสถานที่ดูเปลี่ยนไป ทำไมมาอยู่ที่ห้องทำไมมาอะไรคืออะไร why นะคะ why เลยนะคะก็ คลิปวิดีโอของเหนือเข้าครัวนะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็ถ้าใครนะคะชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะก็สามารถกดไลค์คลิปนี้มารัวๆเลยนะคะแล้วก็คอมเมนต์มารัวๆเลยนะคะก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้เจอกัน สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ พรุ่งนี้ทำขนมก็เหนือเข้าครัวอีกเช่นเคยนะคะ ก็มารอติดตามกันได้เลยนะคะว่าเป็นขนมอะไรนั่นเองนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ